ขอต้อนรับคณะกรรมการติดตามคัดเลือกและประเมินการพัฒนาคุณภาพชีวิตและแก้ไขปัญหาความยากจนตามแนวปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
เริ่มจากคน เป็นกลุ่มคน เพิ่มเป็นชุมชนตำบลอำเภอและจังหวัด พื้นบ้านเธอ คือบ้านฉัน พ่อแม่พี่น้องลุงป้านารวมเป็นชาติไทย
สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดบุรีรัมย์
ใส่ใจรากฐานตัวอาคารก็มั่นคง
มีแนวคิดในการดำเนินโครงการริเริ่มสร้างสรรค์เพื่อขับเคลื่อนยุทธศาสตร์กรมการพัฒนาชุมชน
ชุมชนเข้มแข็งมีพลังชาติจึงยิ่งใหญ่
ในโอกาสฉลองครบรอบห้าสิบปีกรมการพัฒนาชุมชน
เริ่มที่ปากท้องและเชื่อมโยงไปที่จิตใจ
ตามแนวทางขับเคลื่อนเป้าหมาย
ควบคู่กันไปด้วยคุณธรรมนำใจพัฒ
ภายใต้คำรับรองการปฏิบัติราชการกรมการพัฒนาชุมชนภายใต้ชื่อโครงการรัวผะงิ้วม่วนซื่นพาแลง
นา ห้าสิบปีกรมการพัฒนาชุมชน
ลงแขกกินข้าว ลงแขกพัฒนาสร้างสุขชุมชน
อุทิศตนพัฒนาคนสร้างชุมชนอย่างยั่งยืน
เพื่อร่วมเล่าขานตำนานพัฒนาชุมชน และถ่ายทอดการนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตอย่างยั่งยืน
ร่วมมือกันกลมเกลียวพัฒนาทุกภาคพื้นเพื่อชุมชนคนไทยได้ยัดยืน
โดยวางเป้าหมายดำเนินการทั้ง ยี่สิบสามอำเภอ
ได้กินอิ่ม
กำหนดหมู่บ้านนำร่องอำเภอละหนึ่งหมู่บ้าน
หลับตื่นอย่างสุขใจ สร้างไว้ให้ไทยทุก
สำหรับอำเภอนางรองได้คัดเลือกบ้านหนองตะไก้หมู่ที่สามตำบลหนองกงเป็นหมู่บ้านขยายผลโครงการหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบประจำปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ออก ทาง ความยากจน สร้างความเชี่ยวชาญให้คนสร้างงานมีรายได้
และเป็นหนึ่งในยี่สิบสามหมู่บ้าน ในการดำเนินโครงการริเริ่มสร้างสรรค์
ร่วมกันกัน
รัวผะงิ้วม่วนซื่นพาแลงลงแขกกินข้าว
ไม่หวั่นไหว เมื่อเกิดเหตุร้ายรวมแรงรวมใจให้ผ่านพ้น
ลงแขกพัฒนาสร้างสุขชุมชน
ใส่ใจรากฐานตัวอาคารก็มั่นคง ชุมชนเข้มแข็งมีพลังชาติจึงยิ่งใหญ่
โดยได้มีการดำเนินโครงการตามแผนรถแมพห้าขั้นตอนเริ่มตั้งแต่ขั้นตอนที่หนึ่ง
เริ่มที่ปากท้องและเชื่อมโยงไปที่จิต ใจ ควบคู่กันไปด้วยคุณธรรมนำใจ
สร้างความรู้ความเข้าใจการดำเนินโครงการในระดับอำเภอ
พัฒ นา
โดยมีการแต่งตั้งคณะผู้นำการพัฒนาสร้างสุขชุมชนและทีมพัฒนาพร้อมทบทวนเครือข่ายแผนชุมชน
ห้าสิบปีกรมการพัฒนาชุมชนอุทิศตนพัฒนาคนสร้างชุมชนอย่างยั่งยืนร่วมมือกันกลมเกลียวพัฒนาทุกภาคพื้นเพื่อชุมช คนไทยได้ยัดยืน
ขั้นตอนที่สอง
ได้กินอิ่มหลับ
มีการจัดเวทีประชาคมร่วมกัน
ตื่นอย่างสุขใจ สร้างไว้ให้ไทยปีโครงการพัฒนาชุมชน
ระหว่างตัวแทนครัวเรือน คณะผู้นำการพัฒนาและทีมพัฒนา เพื่อร่วมกันสังเคราะห์ข้อมูลจปท
อุทิศตนพัฒนาคน สร้างชุมชนอย่างยั่งยืน
และกชชสองค
ร่วมมือกันกลมเกลียวพัฒนาทุกภาคพื้นเพื่อชุมชนคน
รวมทั้งสำรวจทุนชุมชนทั้งห้าด้าน ได้แก่ทุนมนุษย์ ทุนสังคม
ไทยได้ยัดยื
ทุนกายภาพ ทุนธรรมชาติ
น
และทุนการเงิน
ได้กินอิ่ม หลับตื่นอย่างสุขใจ
จนนำมาสู่การจัดทำแผนชุมชนและการเชื่อมโยงแผนชุมชนกับหน่วยงานภาคี
สร้างไว้ให้ไทยทุกคนโครงการ
ที่ประกอบด้วยโครงการทำเอง
พัฒนาชุมชน
ยี่สิบโครงการ
โครงการ
โครงการทำร่วม สิบเก้าโครงการ
พัฒนาชุมชน
และโครงการทำให้สิบสี่
โครงการ
โครงการ
พัฒนาชุมชน โครงการพัฒนาชุมชน
ต่อจากนั้นจึงเข้าสู่ขั้นตอนที่สาม ในการจัดเวทีรับรู้ รวมผะงิ้ว ร่วมกันรับรู้ และประกาศเจตนารมณ์ สัญญาประชาคม ร่วมกันระหว่างหน่วยงานภาคีกับหมู่บ้าน ในการดำเนินโครงการทำร่วมและทำให้
จากคน
นำมาสู่การคิกออฟ ลงมือปฏิบัติจริงในการลงแขกรัวผะงิ้ว ม่วนซื่นพาแลง
จังหวัด
แบบมีส่วนร่วม ณ บ้านหนองตะไก้ในระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
รวมเป็นชาติ
โดยเริ่มจากเวทีประชาคมแลกเปลี่ยนเรียนรู้พบปะกันระหว่างหน่วยงานภาคี
ใส่ใจรากฐานตัวอาคารก็มั่นคง
อันประกอบด้วยภาคส่วนราชการ ภาคเอกชน
ชุมชนเข้มแข็งมีพลังชาติจึงยิ่งใหญ่
องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในอำเภอนางรองกับชาวบ้านหนองตะไก้
เริ่มที่ปากท้องและเชื่อมโยง
ซึ่งมีนายประเสริฐธนเศรษฐกร นายอำเภอนางรองเป็นประธานในพิธี
ควบคู่กันไปด้วยคุณธรรมน้ำใจพัฒนา
ต่อจากนั้นจึงได้ร่วมกันลงแขกปลูกต้นหม่อนริมถนนภายในหมู่บ้านกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ต้น
ห้าสิบปีโครงการพัฒนาชุมชน
ที่ได้รับการสนับสนุนจากศูนย์หม่อนไหมเฉลิมพระเกียรติอำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์
อุทิศตนพัฒนาคน
หนึ่งในหน่วยงานภาคี
สร้างชุมชนอย่างยั่งยืน
ส่วนในช่วงค่ำได้มีเวทีม่วนซื่นพาแลง
ร่วมมือกันกลมเกลียวพัฒนาทุกภาคพื้นเพื่อชุมชนคนไทยได้ยัดยืน
ร่วมกินข้าวค่ำเล่าขานตำนานหมู่บ้าน โดยมีการแสดงเอ้บั้งไฟ และร่วมกันรำวงพื้นบ้าน
ได้กินอิ่มหลับตื่นอย่างสุขใจ
เพื่อรับบริจาคเงินตั้งกองทุนกลางพัฒนาหมู่บ้าน
สร้างไว้ให้ไทยทุกคน
ซึ่งเป็นอีกหนึ่งโครงการทำเองของหมู่บ้าน ก่อนที่ภาคส่วนราชการต่างๆ จะพักค้างคืนในหมู่บ้าน
ตอบคำถาม
และตื่นเช้ามาร่วมทำบุญตักบาตรร่วมกัน
ความยากจน สร้างความเชี่ยวชาญให้คนสร้างงานมีรายได้ ร่วมกลุ่มกัน ไม่หวั่นไหว เมื่อเกิดเหตุร้ายรวมแรงร่วมใจให้ผ่านพ้น
ไม่เพียงเท่านี้ หลังจากเริ่มกิจกรรมคิกออฟลงแขกรัวผะงิ้วแล้ว
ใส่ใจรากฐานตัวอาคารก็มั่นคง
ยังได้มีการสานต่อการดำเนินโครงการทำเอง
ชุมชนเข้มแข็งมีพลังชาติจึงยิ่งใหญ่
โดยเฉพาะกิจกรรมลงแขก ทั้งการลงแขกพัฒนาหมู่บ้านปรับปรุงภูมิทัศน์เดือนละสี่ครั้ง
เริ่มที่ปากท้องและเชื่อมโยงไปที่จิตใจ
การฟื้นวิถีลงแขกนาบุญบนที่นารวมของวัด
ควบคู่กันไปด้วยคุณธรรมน้ำใจพัฒนา
ลงแขกทำรั้วทุกครัวเรือน ลงแขกทำป้ายหมู่บ้านและป้ายคุ้ม ร่วมกันรักษาอัตลักษณ์หมู่บ้าน
ห้าสิบปีกรมการพัฒนาชุมชน
โดยจะนำต้นตะไคร้ที่มาของชื่อหมู่บ้าน มาปลูกไว้บริเวณศาลากลางหมู่บ้านเพื่อเป็นสัญลักษณ์
อุทิศตนพัฒนาคนสร้างชุมชนอย่างยั่งยืน
รวมถึงการขับเคลื่อนโครงการต่างๆทั้งโครงการทำเองทำร่วม
ร่วมมือกันกลมเกลียวพัฒนาทุกภาคพื้นเพื่อชุมชนคนไทยได้ยัดยื
และทำให้อย่างต่อเนื่อง ภายใต้การประสานความร่วมมือของสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอนางรอง
น ได้กินอิ่ม หลับ ตื่นอย่างสุขใจ
โดยการนำของนางจันทการทวีสุข
สร้างไว้ให้ไทยปีกรมการพัฒนาชุมชน
พัฒนาการอำเภอนางรอง จนก่อเกิดการรวมกลุ่มอาชีพในหมู่บ้านเพิ่มขึ้นอีกหลายกลุ่ม
อุทิศตนพัฒนาคน สร้างชุมชนอย่างยั่งยืน
อาทิ กลุ่มเลี้ยงจิ้งหรีดกลุ่มปั้นกระถางกลุ่มนวดแผนไทย
ร่วมมือกันกลมเกลียวพัฒนาทุกภาคพื้น เพื่อชุมชนคนไทยได้ยัดยืน
โดยขณะนี้ได้มีการดำเนินโครงการทำเองไปแล้วครบทั้งยี่สิบโครงการ
ได้กินอิ่ม หลับตื่นอย่างสุขใจ
คิดเป็นงบประมาณรวม หกแสนบาท
สร้างไว้ให้ไทยทุกคนกรมการ
ซึ่งเป็นการร่วมแรงร่วมใจของชาวบ้านในหมู่บ้านเอง
พัฒนาชุมชน
โดยโครงการทำเองยังคงดำเนินการอย่างต่อเนื่องสำหรับโครงการทำร่วมนั้นได้ดำเนินการไปแล้ว
กรมการ พัฒนาชุมชน กรมการ
สิบห้า โครงการอยู่ระหว่างดำเนินการ
พัฒนาชุมชน
สี่ โครงการ
กรมการ
งบประมาณรวมกว่าสี่แสนหกหมื่นห้าพัน
พัฒนาชุมชน
บาท ส่วนโครงการทำให้นั้นได้ดำเนินการไปแล้ว เก้า โครงการ และได้มีการบรรจุไว้ในแผนของอบต.หนองกง และหน่วยงานอื่นที่จะดำเนินการในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก อีก สี่ โครงการ อยู่ระหว่างประสานขอรับงบสนับสนุนจากอบจ.อีก หนึ่ง โครงการ รวมงบประมาณในการดำเนินโครงการ เจ็ดล้านสี่แสนบาท
เริ่มจากคน
รัวผะงิ้วม่วนซื่นพาแลง
เป็นกลุ่มคน เพิ่มเป็นชุมชนตำบลอำเภอและจังหวัด
จึงไม่เพียงเป็นจุดริเริ่มของการฟื้นวิถีลงแขกการพัฒนาหมู่บ้าน
คือบ้านเธอ
น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
คือบ้านฉัน
มาปรับใช้ในชีวิต
พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้ารวมเป็นชาติไทย
ช่วยแก้ไขปัญหาความยากจน แต่ถือเป็นการจุดประกายให้เกิดความร่วมแรงร่วมใจของทั้งชาวบ้าน
ใส่ใจรากฐานตัวอาคารก็มั่นคง
ภาครัฐ ท้องถิ่น ที่นำมาสู่ความรักความสามัคคีปรองดอง
ชุมชนเข้มแข็งมีพลังชาติจึงยิ่งใหญ่
สร้างความสุขสู่ชาวหนองตะไก้อย่างยั่งยืน
เริ่มที่ปากท้องและเชื่อมโยงไป จิตใจ ควบคู่กันไปด้วยคุณธรรมนำใจพัฒนา ห้าสิบปีกรมการพัฒนาชุมชนอุทิศตนพัฒนาคนสร้างชุมชนอย่างยั่งยืนร่วมมือกันกลมเกลียวพัฒนาทุกภาคพื้นเพื่อชุมชนคนไทยได้ยัดยืน ได้กินอิ่มหลับตื่นอย่างสุขใจ สร้างไว้ให้ไทยทุกคน ตอบคำถาม ความยากจน สร้างความเชี่ยวชาญให้คนสร้างงานมีรายได้ ร่วมกลุ่มกัน ไม่หวั่นไหว เมื่อเก กิดเหตุร้ายรวมแรงรวมใจให้ผ่านพ้น ใส่ใจรากฐานตัวอาคารก็มั่นคง ชุมชนเข้มแข็งมีพลังชาติจึงยิ่งใหญ่ เริ่มที่ปากท้องและเชื่อมโยงไปที่จิตใจ ควบคู่กันไปด้วยคุณธรรมนำใจพัฒนา